English on Tour ร่วม on tour โดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx วันนี้นีน่าจะมาซื้อของไปทำเมนูหมูหมูค่ะ Minced pork, minced pork หมูสับ Pork belly, pork belly หมูสามชั้น Pork tenderloin, pork tenderloin สันในหมู Pork loin, pork loin สันนอกหมู ขอบอกว่าการทำอาหารสำหรับนีน่าถือเป็นเรื่องหมูหมูเลยค่ะ It's as easy as pie. It's as easy as pie. มันคือเรื่องหมูหมู ถึงเวลาทำเมนูหมูหมูแล้วค่ะ วันนี้ขอขอบคุณ Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ